ครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลศรีดอนชัย2ค่ะ
มีเด็กเล็กกี่คนครับ
56 คนค่ะ
56 คนนะครับ ก็หลวงปู่เมตตาให้นำนมนะครับ แล้วก็ขนมนะ ให้เดี๋ยวให้เด็กคนละแพ็คเลยนะครับ ให้เจ้าที่กู้ภัยนะครับ แล้วก็จิตอาสาช่วยกันนะครับ สิ่งของที่ท่านนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ ท่านก็มีเมตตานะครับ ให้บริจาคหมดนะฮะ ไม่ว่าเป็นนมขนมเครื่องดื่มน้ำดื่มนะครับ ให้ตามศูนย์ เด็กเล็กนะฮะโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กต่างๆนะครับ ตามวัดตามสถานที่ราชการนะครับ ก็ เช้าวันนี้นะครับ ก็นำนมลงเป็นจุดแรกนะครับ ของโรงเรียน
ศูนย์พัฒนา
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบล
เทศบาลศรีดอนชัย 2 ค่ะ
เทศบาลศรีดอนชัย 2นะครับ โอ้ยนี่เรียนหรือยังครับเนี่ย
อยู่ 2 ขวบ
เรียนหรือยัง
2 ขวบครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
เรียนหรือยังครับ เรียนหรือยัง
เรียนแล้วครับ
เรียนแล้วครับ
อยู่ชั้นไหนครับ ชั้นไหนชั้นไหน
2ขวบครับบอกก่อนครับสกายบอกครับ2ขวบครับ
ชั้นไหนครับ อายุกี่ขวบแล้วครับ
2 ขวบครับ
<laughs> ไม่กล้าพูดหรอเห็นหนวดลุงกลัวเหรอลูก
สกายขอบคุณครับด้วย ครับ
ขอบคุณครับโอ้เก่งมากเป็นตัวแทนของเพื่อนเนาะ
เก่งมาก
ครับ
ครับ
เอานมไปแจก
ผม
ผม
เพื่อนนะลูก
ครับผมครับ
ครับผม
กินนมเป็นไหม
เป็นครับ
กินนมเป็นโอเค เอาละอ้าวกินนมเป็นก็ดีแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ จุดแรกลงไปแล้วนะครับ50 แพ็คนะครับ